สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับผม วันนี้ด้านหลังผมไม่ได้เป็นรถนะครับ แต่ว่าอยากจะเปิดฉากให้เห็นโชว์รูมใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทำการปรับปรุงใกล้จะแล้วเสร็จนะครับ เราทำการรีโนเวทนะครับ ภายนอกแล้วก็ภายในใหม่นะครับ เพื่อให้เป็นทันสมัยแล้วก็เป็นลุคใหม่ของ Isuzu นะครับ ที่จะมีสีหลักๆ เป็นสีเทาเข้ม สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีรถแน่นอนครับ รถบรรทุกป้ายแดง Isuzu นะครับ แต่จะเป็นรุ่นไหนตัวถังแบบไหนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเปรียบเทียบขนาดให้ดูของรถ 2 รุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเนื้อวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ ตามผมไปเลยครับ คันนี้ก็จะเป็น 4 ล้อกลางนะครับ รุ่น NLR 130 แรงม้า รถรุ่นนี้ก็สามารถจดทะเบียนได้ทั้ง 2 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบ รถปิกอัพนะครับ ที่เป็นป้ายขาวเขียวแบบที่กำลังติดอยู่นี้นะฮะ ก็จะใช้ใบขับขี่แบบปกติเลย รถเก๋งรถปิกอัพใช้ได้นะครับ แล้วก็การขับขี่วิ่งใน เมือง ไม่ติดเวลาวิ่งได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น 4 ล้อกลาง นี้ต่อมาเป็นตู้แห้งครับ ตู้แห้งประตู 3 บาน ก็จะมีประตูฝั่งซ้ายบานหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังอีก 2 บานนะครับ การบรรทุกน้ำหนักสินค้าก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 ตันได้สบายๆนะครับ แล้วก็การขับขี่ในเมือง ก็ เข้าที่คับแคบเข้าซอยแคบ ถนนแคบต่างๆได้ดีนะฮะ เรียกว่าคล่องตัวนะครับ นี่ก็ แต่เช้าเดี๋ยว กำลังจะนำไปส่งลูกค้านะครับ เลิกรับรถตอน 9 โมง ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงเศษๆ คันนี้จดทะเบียนมาเรียบร้อยนะครับ ก็กำลังติดแผ่นป้ายทะเบียนเลย นะฮะ ทางผมสามารถดำเนินการให้ลูกค้าได้ทะเบียนมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นำรถส่งสามารถวิ่งใช้งานได้เลยนะครับ ทะเบียนเรียบร้อยแล้วได้เล่มเรียบร้อยแล้ว นะครับ ให้ดูข้างในหน่อยนะฮะมี 3 ที่นั่ง นั่งได้ 3 ท่านนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มีที่นั่งกลางอีก 1 ที่นะครับ ก็นั่งกันได้สบายๆเลย ไป 3 คนส่งของได้ หรือ NLR 4 ล้อกลางเนี่ยจะสามารถ จะจดเป็นป้ายใหญ่นะครับป้ายใหญ่ก็คือป้ายแบบรถมีประกอบการแบบนี้ก็ได้แบบรถคันเขียวๆเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ตัวหนังสือสีขาวพื้น สีดำนะครับอันนี้ต้อง ทำประกอบการขนส่งนะครับแล้วก็จะจดทะเบียนแบบเป็นรถขนส่งขนาดใหญ่นะครับ ก็ทำทะเบียนได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ลูกค้าที่ออกรถมาก็ สนใจที่จะทำเป็นป้ายแบบนี้มากกว่า เพราะว่าใบขับขี่ก็ไม่ต้องทำใหม่นะครับใช้ใบขับขี่เดิมได้เลยแล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าเมืองติดเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คนขับนะครับ ขับไปจอดเทียบกันนะครับเพื่อเปรียบเทียบขนาดระหว่าง4ล้อกลางกับ6ล้อเล็ก นี่นะฮะ คันนี้คือ6ล้อนะครับ คันนี้คือ4ล้อนะครับ ก็แน่นอนว่าพิกัดบรรทุกของ รถ6ล้อก็บรรทุกได้หนักกว่า อย่างของลูกค้าผมเป็นต่อเป็นตู้เปียกนะครับแบบตู้น้ำแข็ง ก็ บางครั้งนี่เอาไปบรรทุกขนาด 7-8 ตันเลยทีเดียวนะเขาเอาไปบรรทุกแบบพวกเนื้อไก่ เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ไม่แนะนำให้บรรทุกขนาด 7-8 ตันนั้นตลอดนะครับ อาจจะเป็นบางครั้งบางคราวได้นะครับเราก็ต้องมีการเสริมแหนบเปลี่ยนโช้คบรรทุก เพื่อรองรับ น้ำหนักที่เขาเรียกว่าโอเวอร์เกินไปนะครับ ก็ถ้าใช้ตลอดเวลาก็ไม่ดีมีผลทำให้ รถอาจจะสึกหรอเร็ว โทรมเร็วได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราดูเปรียบเทียบ ไซส์กันระหว่าง4ล้อกับ6ล้อว่าแตกต่างมากน้อยกันขนาดไหนนะครับ ก็กำลังจะนำรถมาเทียบกันให้ดูนะครับ เทียบไซส์นะฮะว่า แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนระหว่างรถ4ล้อกับรถ6ล้อที่มีช่วงความยาวชัสซีเท่ากันคือยาว3เมตรนะครับตั้งแต่หลังหัวเก๋งจนถึงปลายชัสซีนะครับ คันข้างขวานะครับ NMR 130 แรงม้าคือ6ล้อนะครับแล้วก็คันข้างซ้าย NLR 130 แรงม้าก็คือตัว4ล้อนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปห่างๆสักหน่อย ให้เห็นชัดๆนะครับ ซูมเข้าไปนิดหนึ่ง นะฮะก็จะเห็นว่า NMR คันข้างขวานะ6ล้อจะสูงกว่า4ล้ออยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้าง หัวเก๋งก็ไซส์เดียวกันครับ NLR จะเตี้ยกว่านะครับ ส่วน NMR ที่เป็น6ล้อก็จะสูงกว่านิดนึง นี่ฮะเทียบด้านข้างนะฮะ6ล้อกับ4ล้อทั้ง2รุ่นนี้มีความยาวชัสซีเท่ากันนะครับ จอดแล้วก็คือ อันนี้เป็นตู้เหมือนกันก็จะดูง่ายด้วยนะครับ ก็คือความยาวรถเท่ากัน นั้นความคล่องตัวก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ความสูงทีนี้มาดูความสูงกันบ้างนะฮะ ต่อตู้แล้วความสูงตู้ก็ใกล้เคียงกันเลยฮะ ขนาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวนะครับ ความสูงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไปทีละประเด็นนะครับความกว้างเนี่ย6ล้อจะต่อได้กว้างกว่าประมาณสัก10เซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวเท่ากันเลยครับระหว่าง4ล้อกับ6ล้อ ส่วนความสูงใกล้เคียงกันครับ ต่างกันนิดหน่อยแทบไม่เป็นสาระนะฮะ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับก็เป็นจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็น4ล้อนะครับก็แนะนำช่วงน้ำหนักสินค้าที่บรรทุก คันนี้นะฮะ4ล้อ NLR 130 บรรทุกสินค้า 2-3 ตันนะครับส่วนคันนี้นะครับ NMR 130 เป็น6ล้อนะครับ ก็ถ้าเกิน3ตันใช้6ล้อดีกว่า นะครับประเด็นหลักๆก็จะอยู่ที่ผมอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ สามารถโทรหาเซลล์นัทได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0895220077 ก็ยินดีบริการนะครับ รับจองออนไลน์ ส่งมอบรถฟรีทั่วไทยนะครับบริการทางไฟแนนซ์ฟรีนะฮะ เข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรหรือไลน์ ตามเบอร์ที่แจ้งเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็ยินดีบริการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกันจนเกิดความเข้าใจนะฮะเกิดความมั่นใจแล้วก็ค่อยๆจองรถกันได้ นะครับ หรือถ้ายังไม่จองต้องการเพียงข้อมูลก่อนเพื่อเป็น ข้อมูลในการตัดสินใจนะครับเพราะว่ารถคันหนึ่งก็ราคาหลักล้านนะฮะก็เข้าใจนะฮะ ว่าไม่ใช่ว่าจะถามปุ๊บแล้วซื้อปั๊บได้เลยนะครับ เรายินดีบริการนะครับ เพื่อให้ลูกค้า เกิดความกระจ่างชัด ถึงข้อมูลรถที่จะนำไปใช้งานในธุรกิจเพื่อต่อยอดทำเงินนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่จะตัดสินใจหรือจะใช้รถเมื่อไหร่ ก็ว่ากันอีกทีได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจาก Isuzu Truck for Sale นะครับรถใหม่ป้ายแดง รถบรรทุก Isuzu นะครับต้องนัด Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปากธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ